พี่พรอัพความสวยในวัยที่บอกว่าไม่ธรรมดาค่ะ 58 เตรียมเป็นศิลปินนะคะ หน้าเด็กลงจนต้องเรียกน้องพรค่ะ ล่าสุดพี่พรน้องเวฟคู่รักต่างวัยเนี่ยเตรียมตัวเป็นศิลปินไปแล้วล่ะค่ะโด่งดังมากๆกับชาวโซเชียลที่ฮือฮานะคะเมื่อโลกออนไลน์แชร์เรื่องราวคู่รักต่างวัยในโซเชียลเมื่อมีน้องเวฟเด็กชายในวัย 18 ปี แล้วก็พี่พรที่ฝ่ายหญิงอายุ 58 ปีค่ะ คู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลอย่างมาก แม้จะอายุห่างกันถึง 40 ปีนะคะ แต่เขาก็คบกันมากกว่า 11 เดือนแล้วล่ะค่ะ ทั้งคู่เปิดตัวอย่างเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เอง บางก็ถูกชื่นชมในความน่ารักในความอบอุ่น แต่หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานานะคะ แต่ล่าสุดนี้ทางด้านของค่ายประจักษ์ชัยนายห้างประจักษ์ชัยเองเนี่ยจับเข้าค่ายไหทองคำไปแล้วล่ะค่ะ หลังทำสวยปรับใบหน้า โดยประจักษ์ชัยระบุว่าคู่รักต่างวัย #โอลิฟโตเกียวโนบาพาเข้าร่วมงานไหทองคำเป็นทางการครับ สัญญาจะนำ character ชื่อเสียงโปรไฟล์ของแต่ละคนมาต่อยอดให้ดี ในทางที่สร้างสรรค์พัฒนาปรับปรุงภาพลักษณ์ให้แฟนๆ FC ชื่นชมกันครับ ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันแหละค่ะ